ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง วันนี้เรามาพูดถึง Milsim Tactical Chinese Air Rifle Clone หลาย OEM รุ่นที่กำลังเป็นที่สนใจในตลาดครับ ผมมาจะพาไล่รายละเอียดตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก ภายในการขับเคลื่อนสมรรถนะและสรุปข้อดีข้อเสียให้ชัดเจนเลย รูปลักษณ์ภายนอกของรุ่นโคลนเหล่านี้ออกแบบมาให้ดูทหารมาก โครงปืนมักเป็นวัสดุผสมระหว่างโลหะกับโพลิเมอร์ ผิวงานที่เห็นบ่อยคือการเคลือบแบบ matte หรือโทนดำสนิท มีราง Picatinny สำหรับติดอุปกรณ์โครง body มักเลียนแบบ AR Style หรือ Bullpup ขึ้นอยู่กับ OEM ทำให้ได้ลุคเท่สำหรับคนชอบสไตล์ Milsim จึงตอบโจทย์ มีรายละเอียดการขึ้นรูปที่ไม่ได้ละเอียดเท่ารุ่นแบรนด์ใหญ่แต่ราคาดึงดูดใจ ส่วนภายใน ระบบยิงที่พบบ่อยคือ CO2 หรือ PCP ขึ้นกับรุ่น และ balance การวางชิ้นส่วนภายในมักเน้นลดต้นทุน เช่นซีลยางและวาล์วอาจไม่เทียบเท่ารุ่นท็อป แต่สามารถใช้งานทั่วไปได้ดีบาง OEM ใส่ชิ้นส่วนโลหะตรงจุดรับแรงสำคัญเพื่อเพิ่มความทนทาน แต่บางจุดอาจเป็นพลาสติกเสริมซึ่งถ้าจะใช้งานหนักต้องตรวจสอบจุดรับแรงเป็นพิเศษ สมรรถนะที่ผมได้ลองหรือสรุปจากรีวิวผู้ใช้ทั่วไป กลุ่มโคลนนี้ให้ความแม่นยำที่น่าพอใจในระยะใกล้กลาง ประมาณ 10-30 เมตรขึ้นกับรุ่นและลูกกระสุน การกระจายกลุ่มกระสุนมักขึ้นกับคุณภาพลม CO2 และสภาพลูกกระสุนเองอัตราการยิงต่อการเติมพลังงานอาจน้อยกว่ารุ่นแพง แต่ก็เพียงพอสำหรับการฝึก Milsim หรือการยิงเล่น ความเสถียรของระบบขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาและการเลือกชิ้นส่วนทดแทนจาก OEM สรุป ถ้าคุณมองหาปืนลักษณะ Milsim ที่งบจำกัด รุ่นโคลนจากจีนหลาย OEM เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ได้ลุคทหารฟังก์ชันพื้นฐานครบแต่ต้องยอมรับเรื่องความทนทานและความละเอียดของงานประกอบ หากตั้งใจจะใช้งานหนักแนะนำเช็ครายละเอียดภายในให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบและปฏิบัติตามกฎหมายท้องถิ่นอย่างเคร่งครัด ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอห้ามนำไปใช้ในทางที่ผิดหรือเสี่ยงต่อผู้อื่น ขอบคุณที่รับชมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมว่าต้องการรีวิวรุ่นไหนต่อไว้เจอกันคลิปหน้าบาย